พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตตโร วะโล สังโฆ มัคคา ภรัตโต จา อิเจตังรัตนาตยัง เอตาสา นุภาเว นะ สัพพะทุกขา อุปัฏฐวา อันตรายา จนะสันตุ สัพพะโสทิภาวันตุ อิเมนาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา
สาธุสาธุสุนันตุเมปันเตสังโฆ ดูลาเทวดาเจ้าทั้งหลายภายบนมีอินทาธิราชเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสรภพตนตะลงวิมานโลเดชพระอาทิตย์เจ้าวิเศษแสงพระจันทร์จรแจ้งบอยพุ่งตนรัศมีหงเวหา พระราหูอารุสินธาตนมืดฟ้ามนมืดหนาโตเวหนตนทะลงวิมานปราสาทในอากาศกับเท้าจตุโรกบาลในวิมานทั้งสีพญาธารถาพญาวิรูปขาพญากุเวรุราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพดาเจ้าทั้งหลายที่อยู่ตามเทินน้ำภูผาบุรพันบุรพาจึงพร้อมกันลงมาถวายบาทพร้อมทางพญานาคควรวังนาทีหลวงพวงกุมพันและลิงลำตนพร้อมพำเจ้าปูวิญญาณทรงวิมานเทียบพอพญายมบาลาเจ้าพอหรดีกับธรณีนอนแนะนำนางน้อยเมขลาอันรักษาในมนุษย์สุดในห้องในคนในวังบนระยานน้ำทั่วพื้นปัตตภีจังเดชีแก้วกูไปที่อยู่ในวัดว่าอารามเขตประเทศมาเจ้าหอยเจ้าหนองเจ้าข้องเจ้าทาเจ้ากรุงพาราภารีเมื่อนี้พุงข้าพระเจ้าทั้งหลายได้มาสารกาบูชาเพื่อนั่งไปนั่งลำทั้ง500ชีวิตเพื่อรับบูชาองค์หลวงปู่ขาวพระมหามุนี หาเมตัญจะมหาราโพชัยโยมุนุนมุนินาสกจังอาราธนังกโรมะสมันตา จักวาเรสุงอัตราคตุเทวตา
เคาะรัวเลยบ่
สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสกมขทัง
เคาะรัว
สัพเคกาเมจโรเปสิริคารตเตจันตริเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะกหะเนเคหะวัตุมิเค เต ภุมมาจยันโตเทวาทรวิสเมยะคาคันธาพนาคา ติทันตาสันติเกยังมริรวัจนังสาทโวเมสุนันโตพุทธัสสวนากาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมปทันตาสิริมังกโร อายัมปทันตา ขอจบสักเค กรรมคต ตามบทบาททั้งคำอ่านคำแปลและคา ถา ขออัญเชิญเทพดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวรรค์วิมานบน ทั้ง16ห้องช่องสวรรค์บนจันฟ้า เชิญเสด็จลงมา ถูกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญการมงคล ตามยุคลแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปประพบนามประพบจบลำเนา บนยอดเขา ท้องทะเล และเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พื้นพระสุธา ในเคหาอารามราชเจริญรุ่งกระทรวงคลัง ทั้งพระยาวาสุกรีผู้มีฤทธิ์ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสานตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษี ผู้ทรงฌานดลบันดาลลงมาช่วยด้วยเถิดเอ่ยครานั้นเทพดาเจ้าเมื่อได้ยินคำอัญเชิญอยู่ตามลำเนาภูเขาเขินเดินภูผา ค่อยเสด็จลงแล้วตรงมาสู่ยังพื้นพระสุธาปัตตภี แล้วเสด็จประทับค่อยยับยั้งเสด็จลงตรงนั่งประทับที่เพื่อให้เลิกให้ใจในพิธี ลอยประทีปบูชาพระแม่คงคาวันนี้บัดนี้ เถิด สิริสุภัสดุยุการจำเริญตั้งแต่ดับขันธ์ปรินิพพานแห่งองค์อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นับถอยหลังปีมะเสงเพ่งฟังอังคารดูราฤกษ์อันฤชัยลงปัจจุบันการในสมัยใกล้ค่ำยังมีพระอนุรัตเถระเจ้าไปเผยข่าวแก่เมืองโกสินารายทราบนั้นวันนี้ล่วงแล้ว 2,565 พรรษาปัจจุบันณสมัยเดือนพฤศจิกายนมาสุรทินที่ 8วันอังคารวันนี้เป็นปัจจุบันนวารรวมพระศาสนายุกาล 2,645 ของอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามีนัยยะอันพุทธสัตว์ทั้งหลาย ที่จะได้พึงปรากฏกำหนดด้วยประการฉนี้วันนี้ปวงข้าพระเจ้าทั้งหลายภายในมีพระสงฆ์เป็นเขาภายนอกมีอุบาสกอุกาเจ้าภาพสัตธาได้ประกอบพิธีบวงสรวงลอยนาทีก็บูชาประทีปลอยนาทีณพุทธสถานหลวงปู่ขาวขอให้ท่านทั้งหลายจงมาประชุมชุมนุมสถานที่แห่งนี้ทั้งเมืองโรจกาวานได้เสด็จมาประชุมสถานที่แห่งนี้เพื่ออนุโมทนาในการประกอบจันทพิธีของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายในการนี้อิทานิการามนี้ก็ข้าเถิด ที่ครับ
นายก ก็ขออนุโมทนาคุณเด้อ ต่อไปนะครับสิถวายเครื่อง เว้ย ว่านะโมสามจบพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง อุทกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวาย กิยกรรม ยาคพิธี อันมีบายสีมงคลต่างๆ บายสีเทพ บายสีพรหม บายสีบารมี และผลไม้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมารับ เมื่อรับแล้ว จงอนุโมทนา